แล้วดิ
เฮ้ยไม่ได้
ผมว่าไม่มีใครอยากดูหรอก
มันจะจากกรี๊ดมันจะเป็นอ้วกแทนนะครับ
แต่ดูแทน ไม่หนีเลยนะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาละครับ ยังมีโชว์อีกเยอะครับ เราช่วยกันส่งเสียงกรี๊ดนะครับแล้วเดี๋ยวสองคนนี้จะค่อยๆฝืนใจตัวเองเข้าหากันนะครับ เริ่มเลยครับขอเสียงกรี๊ดครับ ขอดังอีกครับขอดังอีกครับ
แค่แค่นี้ไม่พอครับ
เดี๋ยวแม่แทนเขาก็มา ไอ้ข้างบนไม่รู้แต่ข้างล่างมาชิดแล้ว
พออย่างเดียวเลย มึงอย่าเอาลงนะ
อ่าแก้มก็ได้แก้มก็ได้อ่ะหนึ่งสองสามเออ เนี่ย ได้ตังค์ชัวร์เชื่อดิ
โอ้
ก็เสียงกรี๊ดจากน้องๆสาวๆนะครับ ที่ได้ยินบ่นกันเยอะนะ